บทที่หนึ่งร้อยสิบสี่ทำไมวันนี้ไม่มาบ้านฉันล่ะ ใช่อยู่จิ้งจ้องมองผอ.ลีและหมออีกสองคน ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเกลียดชังผอ.ลีไม่กล้ายั่วยุใช่อยู่จิ้งเขายิ้มขอโทษและพูดว่า ผู้อาวุโสใช่ฉันจะกล้าบังคับหมอหลิวได้อย่างไร ฉันแค่พูดเรื่อยเปื่อย เมื่อหลิวฟานได้ยินเรื่องนี้เขาจึงมองผอ.ลีอย่างมีความหมายผอ.ลีเป็นสุนัขจิ้งจอกเฒ่าที่เก่งกาจจริงๆใช่อยู่จิ้งบ่นอย่างเย็นชาและกล่าวว่า ทักษะทางการแพทย์ของหมอหลิวดีกว่าของฉัน คุณไม่ได้ขอทักษะทางการแพทย์จากเสี่ยวหลิว แต่กลับพุ่งเป้าไปที่ยาของเสี่ยวหลิวแทน คุณเพียงแค่วางเกวียนไว้หน้าม้า หลังจากใช่อยู่จิ้งพูดจบผู้อำนวยการลีและแพทย์ทั้งสองก็ตกใจในเวลาเดียวกัน ทักษะทางการแพทย์ของเสี่ยวหลิวนั้นดีกว่าของผู้อาวุโสใช่เสียอีกใช่อยู่จิ้งโกหกใช่ไหม แม้ว่าผู้อำนวยการลีและแพทย์ทั้งสองจะอยู่ในแผนกการแพทย์ตะวันตก และไม่สนใจการฝังเข็มแต่พวกเขารู้ว่าการฝังเข็มเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวพลังภายในร่างกาย หากปราศจากประสบการณ์หลายสิบปีพวกเขาจะกล้ารักษาความเจ็บป่วยได้อย่างไร หลิวฟานดูเหมือนจะอายุประมาณยี่สิบห้า ปี ทำไมเขาถึงมีพลังมากขนาดนี้ผอ.ลีและหมอทั้งสองมองหลิวฟานแตกต่างกันก่อนหน้านี้ผอ.ลีและแพทย์ทั้งสองคิดว่าหลิวฟานโชคดีที่รักษาชายชราอยู่จู แต่ตอนนี้ทักษะทางการแพทย์ของหลิวฟานได้รับการยืนยันจากผู้อาวุโสใช่ แม้แต่ผู้อาวุโสใช่ก็รู้สึกว่าไม่มีใครเก่งเท่าหลิวฟาน ชายชราลีข้ากล้าที่จะบอกว่าทักษะการฝังเข็มของเสี่ยวหลิวนั้นดีที่สุดในโลก อาจกล่าวได้ว่าเขาคือหมอเทวดาหัวโตกลับมามีชีวิตอีกครั้ง เจ้าไม่ได้ขอคำแนะนำจากหลิวฟาน แต่เจ้ากำลังโลภยาที่เรียกว่ายาศักดิ์สิทธิ์ พวกเจ้าทุกคนมันโง่เกินไป ใช่อยู่จิ้งเพิ่มอีกประโยคหนึ่งราวกับว่าเขาจะสรรเสริญหลิวฟานสู่สวรรค์ผอ.ลีตกตะลึงอีกครั้งใช่อยู่จิ้งแค่ชื่นชมหลิวฟาน อย่างไรก็ตามผู้อำนวยการลีก็เป็นคนฉลาดเช่นกัน โดยธรรมชาติแล้วเขารู้ว่าผู้อาวุโสใช่กำลังหาทางออกให้เขา เขารีบขอโทษหลิวฟาน ท่านหมอหลิว มันเป็นความเข้าใจผิด เราไม่ได้ตั้งใจจะบังคับคุณเลย โปรดให้อภัยเราด้วย คำพูดของผอ.ลีนั้นจริงใจและไม่กล้าที่จะเล่นเล่ห์เหลี่ยม ผู้อาวุโสใช้เฝ้ามองผอ.ลีจากด้านข้าง ถ้าผอ.ลีและหมอทั้งสองรุกรานอีกเขาจะจัดการเอง หลิวฟานเหลือบมองผอ.ลีและหมอทั้งสอง เมื่อเห็นแพทย์อีกสองคนดูประหม่าผอ.
ลีรู้สึกกดดันมากขึ้น เขาไม่มีอารมณ์จะเถียงกับผอ.ลีและหมอทั้งสองคน หลิวฟานตบถังขยะข้างๆเขาและถามอย่างไม่แยแสว่า ผมจะเอาขยะพวกนี้ไปได้ไหม หลังจากหลิวฟานถามใช่อยู่จิ้งผอ.ลีและแพทย์ทั้งสองก็ตกตะลึง เหตุการณ์พลิกผันอย่างฉับพลันของหลิวฟานนั้นไม่คาดคิดเลย หือ ผอ.ลีตกใจมาก หลิวฟานอธิบายให้ทุกคนฟังอย่างจริงจังว่าที่จริงแล้วการฝึกแพทย์เป็นงานอดิเรกของผม ผมชอบที่จะเป็นผู้รักษาสิ่งแวดล้อม เพื่อส่งเสริมการใช้ทรัพยากรครั้งที่สอง ดูสิขวดยานี่ใหญ่และสวยมาก ในความเป็นจริงขวดยานี้มีคุณค่าใช่ไหม หลิวฟานพูดและโยนขวดยาลงในถุงขยะของเขา โฮสหยิบขวดของเหลวในช่องปากรางวัล สามแสนหยวน หลิวฟานทำเงินได้อย่างง่ายดายและสะดวกสบาย ทุกคนฟังคำอธิบายของหลิวฟานและพยักหน้าอย่างว่างเปล่า เมื่อชัยอยู่จิ้งได้ยินสิ่งนี้เขาก็รู้สึกว่าเขาไม่สามารถตอบสนองความคาดหวังของเขาได้ เดิมทีชัยอยู่จิ้งคิดว่าหลิวฟานขอให้เขาบริจาคขยะเป็นเรื่องตลก แต่ตอนนี้ชัยอยู่จิ้งเห็นว่าสิ่งที่หลิวฟานฟานพูดเป็นเรื่องจริง หลิวฟานมีความสามารถในการรักษาความเจ็บป่วยและช่วยชีวิตผู้คน แต่จริงๆแล้วเขาเคยเป็นทูตคุ้มครองสิ่งแวดล้อม นี่ไม่ได้สูญเสียความทะเยอทะยานของเขาหรอกเหรอ ใช่อยู่จิ้งบอกว่ามันไม่เหมาะสมสำหรับหลิวฟานที่จะสูญเสียความทะเยอทะยานของเขา แต่ทูตคุ้มครองสิ่งแวดล้อมเป็นเพียงการหยิบขยะขึ้นมา สมองของหลิวฟานบ้าไปแล้ว แน่นอนว่าใช่อยู่จิ้ง ไม่สามารถพูดคำดังกล่าวได้โดยตรงดังนั้นใช่อยู่จิ้งจึงเริ่มแนะนำเขาอย่างอดทน เสี่ยวหลิวคุณมีทักษะทางการแพทย์ที่ดีเช่นนี้ ฉันคิดว่ามันไม่สำคัญว่าคุณจะเป็นทูตคุ้มครองสิ่งแวดล้อมหรือไม่ ยามันกว้างใหญ่พอๆกับมหาสมุทร มีหลายสิ่งที่ควรค่าแก่การศึกษาทำไมวันนี้คุณไม่มาที่บ้านฉันแล้วค่อยมาคุยกัน ใช่อยู่จิ้งพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อทำให้การแสดงออกของเขาดูใจดี หลิวฟานมีความรู้สึกไม่ดีใช่อยู่จิ้งดูเหมือนจะไม่จริงจัง ใช่อยู่จิ้งยังอยากขอให้หลิวฟานไปที่บ้าน ในอดีตหลิวฟานเคยได้ยินในมหาวิทยาลัยว่าชายชราหลายคนมีงานอดิเรกแปลกๆ หลิวฟานคว้ากระเป๋าผ้าของเขา หลิวฟานถอยหลังไปหนึ่งก้าวและพูดอย่างดื้อรั้นว่า ไม่นี่ทำให้ผมล่าช้าจากการเก็บขยะ ผู้อาวุโสใช่เราจะได้พบกันอีกคราวหน้า หลังจากที่หลิวฟานบอกเขาถือถุงผ้าและวิ่งหนีไป สวัสดีดิฉันคือนักอ่านนิยายโนหนึ่ง บทที่หนึ่งร้อยสิบห้าพยาบาลผมต้องการบริจาค หลิวฟานรีบออกไป มันเป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับเขาที่ช่วยผู้คนด้วยการฝังเข็ม เขารู้สึกภูมิใจในตัวเองนิดหน่อย ความสามารถในการช่วยชีวิตผู้คนเป็นผลลัพธ์ที่ดีที่สุด แต่สำหรับรางวัลระบบจะมอบให้เขา เขายังสนใจของขวัญชิ้นใหญ่อยู่ ในความเร่งรีบของเขาเขาบังเอิญชนกับพยาบาล ถุงขยะในมือของพยาบาลบินหนีไป ถุงขยะเปิดออกและกล่องยาหลายสิบกล่องบินออกไปและล้มลงกับพื้น พยาบาลกำลังจะล้มลงกับพื้น แต่หลิวฟานตอบสนองอย่างรวดเร็ว เขาบิดปลายเท้าของเขาและพุ่งนอนใต้ร่างพยาบาล พยาบาลตกลงมาตรงหน้าอกของหลิวฟาน พยาบาลสาวตกตะลึงชั่วขณะก่อนที่เธอจะร้องออกมาด้วยความตื่นตระหนกและลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว หลิวฟานแข็งแรงและรูปร่างดี ดังนั้นเขาจึงสบายดี มันก็แค่ด้านหลังของศีรษะของเขาซึ่งเพิ่งถูกเย็บเจ็บขึ้นเล็กน้อย ในขณะนี้เขาอดไม่ได้ที่จะตะโกนในใจของเขา สวรรค์ทำไมคุณทรมานหัวของฉันเช่นนี้ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ พยาบาลสาวสวมหน้ากากและมองไปที่หลิวฟานด้วยดวงตาที่มีน้ำคู่หนึ่ง น้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความกังวล หลิวฟานส่ายหัวซ้ำๆและยิ้มขอโทษ ไม่เป็นไรผมขอโทษผมประมาทเกินไป พยาบาลสาวมองไปที่ชายหนุ่มหน้าตาดีคนนี้ รอยยิ้มของเขาอบอุ่นราวกับมีแดดส่อง ไม่มีร่องรอยของความไม่พอใจในหัวใจของเขา เขายังยิ้มและก้มศีรษะลงเพื่อเก็บกล่องยา หลิวฟานดูและพบว่าพวกมันทั้งหมดเป็นแคปซูลยาปฏิชีวนะ พวกมันเป็นยาที่มีราคาแพงมาก แต่กล่องยาทั้งหมดถูกเปิดออกและส่วนใหญ่ว่างเปล่า หลิวฟานรีบช่วยและในเวลาเดียวกันก็ถามว่า ขยะเหล่านี้ทั้งหมดที่คุณต้องการทิ้งไปหรือไม่ ดวงตาของพยาบาลสาวโค้งเป็นดวงจันทร์ขนาดเล็กขณะที่เธอพยักหน้าและพูดว่า ใช่ฉันกำลังจะโยนพวกมันทิ้งแต่คุณวิ่งออกมาก่อน เธอยิ้มหลังจากพูดแบบนั้นและหลิวฟานก็รู้สึกอายเล็กน้อย ทำไมคุณไม่ให้ผม ผมเป็นผู้คุ้มครองสิ่งแวดล้อม ผมเป็นมืออาชีพทางด้านการเก็บขยะ หลิวฟานชี้ไปที่ถุงผ้าของเขาและพูดด้วยรอยยิ้ม พยาบาลสาวตกตะลึงอย่างชัดเจน จากนั้นดวงตาของเธอเผยให้เห็นความเศร้าและความผิดหวัง น้องชายผู้หล่อเหลาคนนี้เป็นคนเก็บขยะ นี่มันน่าเสียดายเกินไป อย่างไรก็ตามชายคนนี้มีรูปลักษณ์ที่ดี เธอปฏิเสธจะคำขอดังกล่าวได้อย่างไร โอเคแต่ยาพวกนี้เคยใช้มาหมดแล้ว มีแม้กระทั่งยาที่หมดอายุภายใน คุณต้องไม่ใช้พวกมันในที่อื่น พยาบาลสาวเตือนเขา หลิวฟานพยักหน้าซ้ำๆและเอากล่องยาไปหลายสิบกล่อง ดิง โฮสหยิบยาขึ้นมาสามสิบหกแคปซูลด้วยโบนัสเครื่องรางโชคชะตาหยกคุณได้รับรางวัลเป็นยาปฏิชีวนะ หนึ่งพัน กล่อง เสียงของระบบดังก้องอยู่ในหูของหลิวฟานเป็นเวลานาน เขาตรวจสอบถุงผ้าด้วยสติของเขาข้างในมี หนึ่งพัน กล่อง แต่ละกล่องมีความสูงมากกว่าหนึ่งเมตร มียาปฏิชีวนะ เห็นได้ชัดว่าหลิวฟานไม่ต้องการยาเหล่านี้ เช่นเดียวกับที่พยาบาลสาวที่อยู่ตรงหน้ากำลังจะจากไป หลิวฟานก็รีบดึงเธอกลับมา พยาบาลผมต้องการบริจาคให้กับโรงพยาบาล คุณต้องการบริจาคอะไร พยาบาลถามอย่างอยากรู้อยากเห็น เธอยังสงสัยว่าหลิวฟานที่แม้แต่จะดูแลชีวิตตัวเองยังยาก ทำไมเขาต้องบริจาคด้วย ผมมีบางอย่างจะมอบให้คุณคุณมากับผมได้ไหม หลิวฟานพูดอย่างจริงใจ พยาบาลสาวตกตะลึง เธอพยักหน้าด้วยความงุนงงจากนั้นเธอก็ถูกลากออกจากโรงพยาบาลโดยหลิวฟาน ไม่ต้องห่วงผมเป็นคนดี หลิวฟานอธิบายอย่างจริงจัง เขาไม่ต้องการให้นางพยาบาลรู้สึกไม่ดีจากความตั้งใจที่ดีของเขา ด้วยความคิดยาปฏิชีวนะ หนึ่งพัน กล่องปรากฏขึ้นหลังรถกระบะขนาดเล็กสองคันในลานจอดรถ นั่นเป็นจุดบอดของกล้องวงจรปิด นี่อะไร พยาบาลสาวตกตะลึงกล่องกระดาษแข็งที่อยู่ตรงหน้าเธอถูกบรรจุอย่างหนาแน่นจนเกือบจะกองอยู่ในโกดัง หลิวฟานยิ้มและพูดว่า นี่คือยาที่ผมบริจาคเป็นการส่วนตัว ยาปฏิชีวนะ หนึ่งพัน กล่อง ยาปฏิชีวนะ นี่เท่าไหร่ เดี๋ยวก่อนฉันจะไปตามหาคณบดี พยาบาลสาวตกใจมาก นี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้เห็นยาล้ำค่ามากมาย บทที่หนึ่งร้อยสิบหกคนที่มีคุณธรรม พยาบาลรู้ว่ามันไม่สามารถล่าช้าได้ แต่เธอไม่สามารถตัดสินใจได้ ดังนั้นเธอจึงสั่งให้หลิวฟานรอก่อนและรีบวิ่งกลับไปที่โรงพยาบาล ในเวลานี้ใช่อยู่จิ้งและผอ.ลียังคงรู้สึกเสียดายเพราะการหลบหนีอย่างกระทันหันของหลิวฟาน อยู่ยูเฉียนก็เดินออกมาจากห้องพักเขาไม่เห็นหลิวฟานเขาถามอย่างเร่งด่วนว่า ผู้อาวุโสใช่เสี่ยวหลิวอยู่ไหน หลิวฟานเป็นผู้กอบกู้ครอบครัวของพวกเขา อยู่ยูเฉียนเพียงต้องการที่จะขอบคุณหลิวฟานและให้ของตอบแทน เสี่ยวหลิวเขาจากไปนานแล้วทุกคนมีความทะเยอทะยานของตัวเองอาเฉียนคุณควบคุมเขาไม่ได้ ใช่อยู่จิ้งตบไหล่ของยู่หยูเฉียนและถอนหายใจ เขาไปแล้วเหรอทำไมเขาถึงจากไปแบบนั้นเขาไปที่ไหน อยู่ยูเฉียนกล่าวอย่างกังวลใจ หากพ่อของเขาพบว่าหลิวฟานกลับไปมือเปล่าพ่อของอยู่ยูเฉียนจะหักขาของเขาอย่างแน่นอน ใช่อยู่จิ้งบ่นและพูดว่าคุณถามฉันฉันควรถามใครทำไมคุณไม่ตรวจสอบด้วยตัวเอง เมื่ออยู่ยูเฉียนได้ยินสิ่งนี้จิตใจของเขาสงบลง เขาลืมไปได้ยังไงว่าหลิวฟานซื้อบ้านจากเขา ผอ.ลีที่ยืนอยู่ด้านข้างก็เงียบไปเหมือนกัน ชายหนุ่มคนนี้ที่จู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้นช่วยผู้บริหารใหญ่ของกลุ่มเจิ้นหนาน แต่เขากลับออกไปอย่างรีบร้อนไม่ว่าเขาจะโง่ หรือเขามีแผนการใหญ่ผอ.ลีไม่เชื่อว่าหลิวฟานจะช่วยคน เพราะจรรยาบรรณทางการแพทย์ เขาแค่ไม่เข้าใจว่าทำไมหลิวฟานถึงชอบเก็บขยะ ในขณะนี้พยาบาลสาวสวมหน้ากากอนามัยรีบวิ่งไป เธออ้าปากค้างและพูดว่าผอ.เรื่องด่วน มีอะไรเหรอ หรือว่ามีผู้ป่วยหนักเข้ามา การแสดงออกของผอ.ลีก็เริ่มจริงจังขึ้น ไม่ใช่ค่ะมีใครบางคนต้องการบริจาคยา พยาบาลสาวแสดงท่าทางกังวลด้วยมือของเธอ มีใครบางคนต้องการที่จะบริจาคจำนวนมากผอ.ลีประหลาดใจมากเขารีบเดินไปภายใต้คำแนะนำของพยาบาลสาวใช่อยู่จริง และอยู่ยูเฉียนก็อยากรู้อยากเห็นมากเช่นกันและพวกเขาก็ติดตามไป อย่างไรก็ตามผู้ที่บริจาคได้หายไปอย่างไร้ร่องรอย พยาบาลสาววิ่งไปหาผอ.ลีและหยิบกระดาษออกมาผอ.กระดาษนี้ถูกทิ้งไว้โดยคนคนนั้น คำบนกระดาษชัดเจนมาก ฉันหวังว่ายาเหล่านี้สามารถช่วยรักษาความเจ็บป่วยได้ ไม่มีลายเซ็นบนกระดาษ แพทย์ประมาณว่ายาปฏิชีวนะในตลาดมีมูลค่าประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ หยวน ยาปฏิชีวนะ หนึ่งพัน กล่องราคาเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่ ทุกคนอดไม่ได้ที่จะดูดลมหายใจของอากาศเย็น ชื่อของบุคคลนั้นคืออะไรและเขามีลักษณะอย่างไร หัวใจของผอ.ลีตื่นเต้นอย่างมากนี่เป็นครั้งแรกที่มีคนบริจาคดังกล่าว พยาบาลสาวอธิบายว่า ฉันก็ไม่รู้จักชื่อเขาเหมือนกัน เขายังเด็กมาก เขามีถุงขยะสีขาวบนไหล่ของเขาและมีผ้าพันแผลบนหัวของเขา ดูเหมือนว่าหัวของเขาเคยได้รับบาดเจ็บมาก่อน ผอ.ลีและหมอที่อยู่รอบตัวเขา อยู่ยูเฉียน และชัยอยู่จิ้งต่างก็ร้องออกมาด้วยความประหลาดใจ ใบหน้าที่คุ้นเคยปรากฏขึ้นโดยอัตโนมัติในใจของพวกเขา เขาใจดีมาก เขาเป็นคนที่มีคุณธรรมมาก หมอหลิวเขาสมควรได้รับการขนานนามว่าเป็นหมอเทวดา เขาไม่เพียงแต่เป็นคนดีแต่ยังเป็นคนรวยด้วย หยูยูเฉียนไม่เคยเจอบุคคลเช่นนี้คนอื่นๆได้เปลี่ยนมุมมองของพวกเขาเกี่ยวกับหลิวฟานเขาบริจาคยา หนึ่งพัน กล่อง นี่ไม่ใช่สิ่งที่คนเก็บขยะสามารถทำได้ ไม่เพียงแต่หยูยูเฉียนและใช่หยูจิ้งที่ชื่นชมเขาแพทย์สองคนที่เพิ่งกล่าวหาว่าหลิวฟานรู้สึกผิดอย่างมาก พออลีหายใจเข้าลึกๆเขามีความเคารพต่อหลิวฟานในระดับใหม่ ฉันประเมินหลิวฟานต่ำไป รีบรายงานเรื่องนี้ฉันไม่รู้ว่ามีกี่คนที่สามารถช่วยได้ด้วยยาชุดนี้ แน่นอนว่าหลิวฟานไม่รู้ว่าการกระทำของเขาจะเปลี่ยนมุมมองของทุกคน ตอนนี้เขาแค่ต้องการหากล่องโลหะขนาดใหญ่ของเขา